สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นอีกคือเก่านะครับเนาะ ตื่นแต่เช้าเล่าเรื่องเด็ดเก็บเห็ดตามเคยเนาะครับเนาะ ตื่นขึ้นมาก็หาเก็บเห็ดเลาะเห็ดคือเก่าเนาะครับเนาะกวาดตาดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ตีพาตอนมื้อส้มมาส้มเห็ดเนาะครับเนาะ มาพ้อก็เห็ดดอกนี่ก็เป็นก้อนหินอีกเนาะครับมันอยากแตกเนาะ อยากแตกแล้วเห็ดไข่ครับ งัดก้อนหินออกมาหันเนาะมันแตก มื้อนี้ก็ตีมาเล่าเรื่องตัวเด็ดคือเก่าเนาะครับเนาะ ตื่นแต่เช้าเล่าเรื่อง ตื่นแต่เช้าเล่า ตื่นแต่เช้าเก็บเห็ดเล่าเรื่องเด็ดให้ฟังเนาะครับตัวเด็ดเนาะงวดนี้เนาะ แอดมินก็ตีได้ มาเว้ามา เล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ตัวเด็ดๆเนาะครับเนาะ คือเมื่อคืนนี่ก็แอดมินก็ นอนฝันเนาะครับเนาะฝันว่าพญานาค ปู่นาคเนาะครับเนาะ เป็นคนขึ้นมาครับขึ้นมาแล้วครับเพิ่นว่าก็ของเป็นพญานาคเนาะครับเนาะเพิ่นว่าตัวตนของเพิ่นเป็นพญานาค เป็นพญานาคจังไดคือเป็นตัวคนแอดมินว่าเนาะ คือบ่เห็นเป็นพญานาค คือบ่เห็นเป็นเจ็ดเป็นตัวพญานาคแอดมินว่าเนาะ เอาแต่ ต้นดอกไม้ก็ยังซื้อนาคราชก็ยังมีเด้เพิ่นว่าซั่นเนาะ แต่ต้นดอกไม้ อยู่ไสซั่นแอดมินว่า ก็ไปเบิ่งเอาตัวอยู่หน้าห้องอาจารย์ว่าซั่น แอดมินก็เลยคิดพ้อ ต้นนั้น ดอกไม้ที่เพิ่นซื้อมาในกระถางเนาะครับเนาะ ก็ซื้อนาคราชคือกัน แล้วแอดมินก็เลยย่างไปเบิ่ง เพิ่นเป็นเห็นไปเห็นนั่น เลข07เนาะครับเนาะ ไปเห็น07กับ71เอา07 71ยังไดเนาะหั่นบาดนี้สนอกแอดมินก็ว่าอยู่ ก็นี่ละเพิ่นว่า อยากมาโปรดว่าผายให้ตัวดีก็เบิ่งเอาซั่น ก็ติตัวนี้บ่ครับ แอดมินก็ถามตัวนี้ละซั่นเพิ่นว่า ก็เลยคิดว่า เพิ่นคือสิมาให้โชคเนาะครับเนาะเป็น07กับ71ไหมครับ ท่านผู้ชมลองเบิ่งเด้อครับเด้อบัดเทื่อ มันแม่นคือ แอดฝันเนาะบัดเทื่อเป็นจังบุญ เพราะแอดมินก็ได้ฝัน วางสั่นเนาะครับย่างมาเบิ่งไปเห็นเลข71กับ07คือ71เนี่ยมันก็เคยออกอยู่เนาะครับเนาะ71ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ71ก็เคยออกอยู่บางเที่ยบางที่ออกตัวเก่าอีกเนาะ เพิ่นได้ว่าตัดต้นดอกไม้ก็ยังซื้อ นาคราชก็ยังมีเด้ท่าน เพิ่นย่างขึ้นมาเป็นคนเนาะ แอดมินก็เลยว่า เพิ่นว่าพญานาคก็คือบ่เห็นเกล็ดเป็นโตพญานาค แอดมินก็เลยสอไปสอมาก็ จักเพิ่นไปจังใดมาจังใดเนาะครับแอดมินก็ เมียขึ้นมาก็เลยคิดว่าเพิ่นสิให้ตัวนั้นบ่ซั่นเด้ ย่างมาเบิ่งตอนเพิ่นบอกเนาะ ตอนเพิ่นบอกย่างมาเบิ่งก็มีอีหลี ต้นอิหยังล่ะนาคราชเพิ่นว่าเนาะนาคราช กับหกหลงคืออันใดล่ะงามๆ อยู่หน้าห้องอาจารย์ล่ะ แอดมินก็เลยได้ เว้าสู่อาจารย์ฟังว่า เพิ่นคือสิขึ้นมาให้ช่วงนี้บ่ว่าซั่น ได้ยินอาจารย์ว่าเพิ่นสิมาให้ช่วงออกพรรษา ช่วงออกพรรษาก็ติ คือเพิ่นสิให้ช่วงนี้บ่จักเนาะครับเนาะ คือเพิ่นสิขึ้นมาให้ช่วงนี้บ่จัก ถ้าหากท่านผู้ชม ถูกอกถูกใจก็คอยกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ อันนี้ก็เห็ดไข่เนาะครับเห็ดไข่ก็มาดอกแก่แล้ว ดอกแก่ๆสิแอดมินก็เอาไปหว่านเนาะครับเนาะ หว่านไว้ลอยใกล้ห้องแล้ว ปีกายไปหว่านไว้มันก็เกิดอยู่เนาะครับเนาะ มันก็เกิดอยู่ บ่ได้ไปเก็บไกลเนาะครับ หว่านเสื้อมันไว้ เพราะว่ามันก็ ถ้าแถวมันเคยออกมันก็ออกสิแหละครับ เสื้อมันเนาะเสื้อมัน ก็สิออก แอดมินก็ไปหว่านไว้ลอยใกล้ห้อง ได้ดอกเฒ่าดอกนั้นแอดมินก็เอาคือเก่าครับเพราะว่าไปหว่านไว้ มันเกิดคือเก่าครับ ก็จะได้ดอกแก่เนาะ <coughs> แอดมินก็พาท่านผู้ชมเลาะไปเรื่อยสิแล้วนะครับเนาะ แอดมินก็ เล่าเรื่องเด็ด เก็บเห็ดไข่เนาะครับเนาะ เก็บเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ คือแอดมินก็ได้ฝันเมื่อคืนนี่แหละ แอดมินก็ได้ฝันเมื่อคืนนี่เลขที่ออกแล้วคือยัง ฝันเกี่ยวกับ ตัวเลขเนาะที่ท่านบ่เนาะลงคลิปไปก็แอดก็ว่าอยู่ดอก แต่มื้อนี้ก็ พอดี กวดตาดแล้วเลยคิด อยากมาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็เคยได้อยู่แต่ละมื้อเนาะ เลยย่างเข้ามาก็มาได้ เห็ดดอกเถาครับมาบ่ฮอดแถวนี้เนาะครับเนาะ สุดก้อนๆนี่ก็มาบ่ฮอด ถ้าแม่นมาฮอดก็สิได้อยู่ช่วงเมื่อวานนี่เนาะ แค่คืนเดียวก็เน่าแล้ว ครับ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณญาณในการรับชมนี่เด้อครับเด้อรับชมรับฟัง ขอให้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ แอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพื่อที่ได้ไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน บัดเทื่อได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เก็บเห็ดไป เว้าไปเนาะครับเนาะเล่าเรื่องตัวเด็ดไปเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดไป เนี่ยส้ม ป่าส้มดงไปจังซี่เนาะครับเนาะ อากาศก็ เย็นดีครับมื้อนี้ครับ อากาศครับใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว ช่วงนี้ก็ หมดฝนแล้วติเนาะครับเนาะ หมดฝนแล้วล่ะ ออกพรรษามาแล้ว ปู่ว่า ที่ขึ้นมาให้โชคคือที่ขึ้นมาช่วงเมื่อคืนนี่บ่แอดมินก็คิดว่าอยู่ นี่อาจารย์ว่าเพิ่นสิมาให้เจ็ดเศียรเนาะ ที่มาให้ปั้นพญานาคเจ็ดเศียรเพิ่นสิให้เจ็ดงวดเพิ่นวางซั่น มันสิแม่นบ่คือจั่งใด คือเพิ่นสิมาบอกแอดบ่เพิ่นบ่บอกอาจารย์บ่ซั่นเด้ ถ้าหากเพิ่นมาบอกแอดเนาะผู้ปั้นเนาะ ถ้าหากเพิ่นมาบอกก็คงสิเป็นจังบุญเนาะครับเนาะเพิ่นมาให้โชค เฮาก็ลองๆลุ้นๆเบิ่งเด้อครับเด้อ มาลุ้นๆเบิ่งนำกัน ลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะ <coughs> เที่ย แอดมินนั่นมาดเสียงก็อย่าสว่ากันเนาะครับเนาะ แอดมินก็ติดนิสัยมาแต่น้อยแต่เกิดเนาะครับเนาะแอดมินก็ เวลาเว้า ขึ้นมามันก็ติ คล้ายๆคือมี แนวตันคอคันมาดเสียงแล้วมันก็ สำบายเสียงเนาะครับสำบายใจเนาะ เว้าไปก็คล่อง ถ้าหากเฮาบ่มาดเสียงจักหน่อยนี่มันก็ เว้าบ่ออกเสียงเนาะครับเนาะแอดมินก็เสียงแบบนี้ล่ะ ขออภัยนะครับเด้อถ้าหากได้ยินเสียง บ่ม่วนเนาะ ได้ยินเสียงมาดเสียงมาดเสียงมาดปากเนาะ คือแอดมินก็เป็นจังซี่ล่ะเป็นมาแต่น้อย ที่เว้ากับผู้ใดก็ได้มาดเสียงเที่ยเนาะ จังได้เว้าออกเสียงได้ เพราะว่าเสียงแอดมินก็เป็นเสียงจังซี่ล่ะ ขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ บัดเที่ย เป็นจังบุญเฮา คือช่วงนี้ก็ แอดมินก็ได้เอามาบอกตัวเด็ดตัวดีเนาะครับเนาะ07กับ71นี่ล่ะเนาะ หาลางเที่ยมันก็ บ่แน่เนาะครับเนาะ เว้าไปแล้วบ่ซื้อมันสิเสียดายนำก้นเนาะครับเนาะลองๆเบิ่งเด้อ ลองๆมาลุ้นนำกัน แอดมินก็พาเลาะไปจังซี่ล่ะ บริเวณวัดของเพิ่นครับ ประมาณ30ไร่ ประมาณ30ไร่เนาะครับ ผู้ใดไปผู้ใดมาก็หาเลาะตะโคกเก่าเนาะครับเนาะ เก็บเห็ด สวนกันอยู่ก็ยังได้คือเก่าเนาะครับเพราะอันโคกใหญ่ ครับผ้าส้มหน้าผาเนาะ หน้าผากระด้านนี้ก็ เป็นตะเบิงอยู่ครับทางนี้ครับเป็นบอน นี่เป็นบอน หาเก็บบอนปลูก ทางนี้ก็หน้าผาครับตกลงนี่ก็เลี้ยวเลยแล้วครับนี่ หน้าผาครับ เป็นโขดหินเนาะ ฝั่งด้านนั่นก็คือภูเนาะครับเนาะหม่องแจ้งๆนั่น แต่เดี๋ยวไปมันแก้งซื่อๆครับแต่ว่าหังเป็นภูครับ จับภาพบ่ได้สนัดเนาะครับเป็นภูทางนั้นครับ เป็นต้นไม้อยู่ภาพของแก้งเป็นต้นไม้เป็นภู ขวมห้องไปนี่ก็ไกลเติบเป็นกิโลครับ ครับแอดมินก็ติพาท่านผู้ชมเลาะไปเรื่อยเนาะครับเนาะ บรรยากาศของ ภูด่านเมกเนาะครับเนาะ อยู่ด่านเมกก็เป็นภูกันนะครับ เป็นเหวเป็นโศก มันเป็นภูกันอยู่สันภูเนาะครับเนาะ เพิ่นตั้งวัดไว้อยู่สันภู เพราะว่าแอดมินก็ มาปั้นพระ หน้าตัก จากหน้าตัก4-5 เมตรลงมาเนาะครับเนาะแอดปั้นได้ถ้าหากมีผู้สนใจเนาะครับเนาะ มีผู้สนใจติดต่อแอดได้ครับเบอร์โทรก็ 0991239860 เนาะครับเนาะเบอร์โทรครับ ถ้าหากสนใจเนาะอยากได้ไปปั้นเป็นพระพญานาคเป็นฤาษี เป็นนางธรณีเป็นพระอินทร์พระพรหมเทวดานางฟ้าเนาะครับเนาะ ปั้นได้หมดครับ เป็น12ราศีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เนาะ เป็นช้างตัวใหญ่ก็ได้ครับสูง4 เมตร แอดมินก็ปั้นมาแล้ว ช้างสูง4 เมตรแล้วก็ บ่8ตัวอยู่ครับประมาณ8ตัวอยู่ ตัวใหญ่เนาะครับเนาะ ตัวน้อย10กว่าตัวไปเลยดอก10กว่าตัวอยู่ แต่ว่าตัวใหญ่ที่สุดนี่8ตัวครับ สูง4 เมตร พระหน้าตัก5 เมตรลงมาครับปั้นได้ครับถ้าหากสนใจเนาะครับเนาะ ติดต่อแอดได้ ช่วงระยะนี้ก็มาปั้นพระอยู่ วัดป่าด่านเม็กเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดดอกบัวอยู่ ปั้นดอกบัวเนาะครับช่วงนี้เนาะ ปั้นดอกบัว คือดอกบัวแล้วก็ตีเฮ็ดพระองค์น้อยก็ เฮ็ดบัวขวมบัวหงายพระองค์น้อยแล้วก็ จะได้ปั้น พญานาคอีกเนาะครับเนาะกับพุทธาเบบี้ พระพุทธเจ้าน้อยเนาะ พุทธาเบบี้ ครับมาส้ม โขดหินงามกันครับ พระลานหินเนาะพระลานหินก้อนใหญ่ครับ นั่งได้เป็นร้อยคนครับที่นี่ พระลานหินก้อนใหญ่ ครับ คล้ายๆก็ยังเอามีดแหกไว้เนาะครับเนาะมันงาม ปาด ครับส้มวิวกันครับ ครับหน้าผาครับนี่ครับ หน้าผา